สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา แจ้งเตือนให้เกษตรกรเฝ้าระวังการระบาดของโรคพุ่มแจ้มันสำปะหลัง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังประมาณ 18,000 ไร่ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกมากเป็นอันดับสองรองจากข้าว ในเดือนมีนาคม เกษตรกรจะนิยมเริ่มเพาะปลูกมันสำปะหลังกันเป็นจำนวนมาก สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จึงขอให้เกษตรกรหมั่นสำรวจแปลง และเฝ้าระวังการระบาดของโรคพุ่มแจ้มันสำปะหลัง เนื่องจากโรคพุ่มแจ้มันสำปะหลังเกิดจากเชื้อไฟโตพลาสมา หากพบการระบาด ต้นมันสำปะหลังจะมีอาการบริเวณยอดแตกตาข้างมากผิดปกติ ข้อปล้องสั้น ใบมีขนาดเล็กลง ยอดมีลักษณะเป็นพุ่ม ใบยอดเป็นกระจุกสีเหลือง บางส่วนใบจะแห้งเป็นสีน้ำตาล แผ่นใบจะหลุดเหลือแต่ก้านใบ เมื่อทำการลอกเปลือกออก จะพบใต้เปลือกมีเส้นสีดำเป็นแนวยาว ในระยะเก็บเกี่ยว เชื้อลามลงหัว ทำให้หัวมีเส้นสีดำตามแนวยาวอยู่ใต้เปลือก ทำให้ผลผลิตเสียหาย และเปอร์เซ็นต์แป้งต่ำ เชื้อสามารถแพร่ระบาดไปกับท่อนพันธุ์ได้ หากใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคมาปลูก ต้นจะแคระแกรนแตกยอดเป็นพุ่มฝอย และยืนต้นตายได้ การป้องกันกำจัดโรคพุ่มแจ้มันสำปะหลัง ยังไม่มีสารกำจัดโรคที่ใช้ควบคุมได้ จึงขอแนะนำวิธีป้องกันกำจัดดังนี้ 1. เลือกใช้ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์และปลอดโรค 2. ในระยะ 1 เดือนหลังปลูก หากพบต้นที่แตกยอดเป็นพุ่มผิดปกติ ให้ถอนทำลายทิ้ง 3. ในระยะ 4 เดือนหลังปลูก หากพบต้นที่แตกยอดพุ่ม ให้หักกิ่งต่ำลงจากยอด 30 เซนติเมตรทิ้ง และพ่นสารกำจัดแมลงให้ทั่วแปลง เนื่องจากโรคนี้สามารถถ่ายทอดได้โดยแมลงพาหะคือเพลี้ยจักจั่น ควรกำจัดวัชพืชทั้งในและโดยรอบแปลง โดยเฉพาะต้นสาบม่วง ที่เป็นแหล่งอาศัยของโรค 4. ทำการบำรุงรักษาต้นมันสำปะหลัง โดยการให้น้ำ ให้ปุ๋ย และปรับปรุงดินอย่างเหมาะสม เพื่อให้ต้นแข็งแรง หากพบการระบาดของโรคพุ่มแจ้มันสำปะหลัง สามารถขอคำแนะนำได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้าน หรือติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ 044-321-495